วันนี้ในเมนูยำวุ้นเส้นน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ อร่อยมาก เราจะทำน้ำยำกันนะคะ ก็จะใช้น้ำจิ้มสุกี้ Madame Tuang ค่ะ ไม่มีสารกันบูด ไม่มีผงชูรส ไม่ปรุงแต่งกลิ่นสีด้วยสารสังเคราะห์สีน้ำจิ้มสุกี้ของ Madame Tuang เนี่ยออกเข้มๆแบบนี้ค่ะ เป็นพริกแท้ไม่ใส่สี แล้วก็ความข้นความหนืดเนี่ยมีมาก แล้วก็เป็นส่วนผสมจากธรรมชาติแท้ๆค่ะในสูตรนี้จะเป็นสูตรผสมระหว่างน้ำจิ้มสุกี้โบราณ แล้วก็เป็นสูตรกวางตุ้ง รับรองอร่อย ได้รับสัญลักษณ์ฮาลาลพี่น้องชาวมุสลิมก็สามารถทานได้ค่ะ เพิ่มมะนาวลงไปค่ะ ความเปรี้ยวแบบจี๊ดจ๊าด เพิ่มความสดชื่น เติมน้ำตาลลงไปเล็กน้อย สามารถเพิ่มพริกสำหรับคนที่ชอบพริกแบบจุใจค่ะ อย่าลืมเพิ่มความเค็มอีกเล็กน้อย ด้วยซีอิ๊วขาว ส่วนความหอมด้วยซอสปรุงรสของ Madame Tuang ค่ะ คนให้เข้ากัน น้ำยำพร้อมไปยำวุ้นเส้นกันแล้วค่ะ น้ำเริ่มเรียกว่าเริ่มร้อน เราจะใส่กุ้งลงลวกก่อนค่ะ วันนี้เราใช้กุ้งขาวค่ะ แล้วก็แกะเปลือก ผ่าหลังเอาขี้ออก แล้วเราก็จะมีหมูสับนะคะ หมูเนี่ยเราอยากให้มันมีความนุ่มๆ เพราะนั้นเนี่ยน้ำไม่ต้องเดือดก็เอาลงได้ค่ะ หมูจะได้ไม่กระด้าง นี่คือเทคนิคเคล็ดลับ เราจะเอาวุ้นเส้นลงเลย กุ้ง ถ้าน้ำเยอะไปตักน้ำออกเล็กน้อย น้ำประมาณเท่านี้นะคะ ตอนนี้วุ้นเส้นเราสุกเรียบร้อยปิดไฟค่ะ ใส่น้ำยำลงไปเลย เดี๋ยวเขาก็จะ อืดแล้วก็ดูดน้ำยำเข้ามาแบบเข้มข้นสะใจค่ะ แล้วเราก็จะมีหอมใหญ่ใส่ลงไป ตอนนี้เรียบร้อยแล้วมันอืด เราจะใส่ขึ้นฉ่าย ใส่ผักชีคนให้เข้ากัน พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่ น่ากินชะมัดเลย อร่อยมาก มันมีความแตกต่างจากยำวุ้นเส้นธรรมดานะ มันได้ความหอมในส่วนผสมของที่เป็นน้ำจิ้มสุกี้อ่ะ มันได้มิติที่เพิ่มขึ้นเชื่อเลย ตวงตั้งเตาลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากน้ำจิ้มสุกี้ในดวงใจของ Madame Tuang ให้ทุกคนลองซื้อไว้ใช้ด้วยนะคะ รับรองน้ำจิ้มสุกี้ Madame Tuang เป็นหนึ่งไม่เหมือนใครค่ะ กินจริงเลยอ่ะ ไม่ได้ชิมแล้วเนี่ย เชื่อป่าเถอะ อร่อยแน่นอน
ขอไปกินต่อนะครับ
ครับ